CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Bolt Baron ก็อยู่กับจตุคามรามเทพนะครับ ตัวนี้ก็โคตรโหด มาในเรื่องของว้าย อดเวท วันนี้ครับเป็นเซตของเวียดนามที่ผมได้ไปดูมานั้นนะฮะปกติแล้ว ตัวเขานะครับจะเอาพวกหัวร้อนมา flicker ไม่ค่อยได้เห็นเลยก็อาจจะมีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้น mobility มันสูงอยู่แล้วเนาะการเคลื่อนที่การหลบศัตรูนะฮะ เราเรียกเป็นสายป่านี่ก็ ตันให้ก่อนเลยครับ damage ก็จะเยอะ ต้องหลบว่ะ ต้องหลบว่ะ พาไปได้ครับตอนนี้ เจอคนเล่นฟอร์เรนิโน่เก่งๆนี่เราแทบจะสู้ไม่ได้เลยฮะ โอ้ย ลำบากจัดปลาดอกโดนทีตายโดนทีตายเลยครับมาเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนฮะ ในเรื่องของปราบ item ป่านี่ เรารวยไม่พอนะครับเลเวลเยอะด้วย คือมันจะ4ก่อนแต่ว่าเราโดนนี้ก็อาจจะ ช้าหน่อยนะครับ อันนี้มาลองเกมแรกเลยสำหรับ Bolt Baron ป่า ในตำแหน่ง offlane เท่าที่ดูมาเขาจะหาจังหวะเข้าป่าฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่าฟาร์มไปตรง creep หลุม creep ตรงแม่น้ำ เอาหมดนะครับไม่ว่าจะ creep ตัวเล็กหลุมฝั่งตรงข้าม buff แดงเอยอะไรอย่างนี้
An enemy has been defeated.
ถ้านายผมจะไม่ไป
Ally has been defeated.
แต่ว่าต้องไป แล้วล่ะ ช็อตนี้
An enemy has been defeated.
อยู่ตรงกลางแม่น้ำกันอยู่ฟอร์เรนมาโอ้โหมันว้ามาเลยว่ะ เราก็แบบเข้าหลังเข้าหลัง
Defeated.
เคบร เอานี้อีกหนึ่ง stack นะครับ มังกรเลยครับจังหวะนี้ ฟ้าไม่เกิดฟ้าไม่เกิดเรากลับครับ
ถอยก่อน
ฟาร์มบนจบล่าง รองเท้านี่มาแล้วก็ผมว่านะ ขึ้นเป็นอันนี้ก่อนนะครับเป็นดาบแซดก่อน โอ้โห ก็เป็นตัวแก้ทางสำหรับเรานะครับเราก็แทบจะสู้ไม่ได้เลยโดดทีปาดคือครึ่งหลอด แล้วติด passive true damage อีกเราก็สู้ไม่ได้เลยฮะ ช้าไปนิดนึง
An ally has been defeated.
ตัว
Enemy has been defeated.
โอ้โห true damage เรื่อยๆครับตรงนี้ปูเราก็ได้ อะไรแล้วก็ได้ เก็บไปแล้วบัฟแดงอะ ตีไปแล้วตรงนี้ไง ขอนี้แล้วกัน ฝั่งข้ามก็จะจนด้วยนะครับก็คือแบบฟาร์มไม่ครบโดนป่วนป่าโดนนู่นโดนนี่นะฮะ offlane แล้วก็รับสบายๆหรือเปล่า ตันอีกทีครึ่งหลอด
ยังไม่พร้อมแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
ผมก็ทรงๆอยู่นะครับเพื่อนก็เล่น4ด้านล่างผมก็รับเลนไปเรื่อยๆแล้วก็หาฟาร์ม creep stack เพิ่ม ขึ้นไปดาบแซดเพราะว่า creep เราฟาร์มไม่ครบนะครับถ้าเป็นป่ามัน30ง่ายแบบ20ได้ของ ชิ้นส่วนเขาเรียกว่า stack ของป่า20นะครับง่าย อันนี้กว่าเราจะได้นะครับต้องมาเคลียร์เลนกลาง มีเวทบ้างนะครับรับเลนอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะขึ้น ชิ้นขั้นสุดท้ายของโลกิเคิร์สอะ ดาบฟาร์มยากนะครับ stack มันไม่ครบก็เอาดาบเซตไว้ก่อน เหมือนอารมณ์ที่เราเห็นแบบ Pro League เขาเล่นกันนะเอาดาบ เหมือนอะไรวะแบบ พวกเครสอะไรอย่างเงี้ยเอาดาบฟาร์มมาลัดนะครับ ลัด object ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ขึ้นห้อยไว้
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
แต่ว่า เก็บไปอีกแล้ว ทำไว้ไว เอามาดิเพื่อน เพื่อนเรามาไง ซิปิเกอร์โหได้ป้อมครับอย่างงี้โหลาดมาด้วย
Enemy has been defeated.
มาเพื่อนมาเพื่อนกดดันกดดัน ไม่มี flicker ไม่มี ulti แล้วดาบแซดผมมาแล้ว ดาบฟาร์ม ไม่มาว่ะ งั้นฝาเพิ่มไปก่อนฮะ โอ้ true damage 3ตัวด้วยกันนะครับทาจิฟอร์เรนก็มี ไฮยาเตะก็มาครับ เกมนี้จริงๆเราลำบากอยู่นะ
Been defeated.
เอานี่เลยครับ ขึ้นที่ก่อนละกัน ฟาร์มยังไงก็ไม่ครบกับเกมนี้ เปลี่ยนใจ มันแรงเกินฮะผมว่าดูดเลือดส่วนน่าจะไม่ไหว โดนปาดทีน่าจะเกือบตายเลยอะ โดนทาจิตัวเดียวนะไม่นับตัวอื่นนะฮะ นี่ <laughs> นี่ ออกดูดเลือดมาดิครับบางจัด โอ้โห โดนสกัดไปเท่าไหร่วะนะ เยอะเลย แม่งแรงจัด
Your team has destroyed a tower.
ไฟนี้ได้แพ้แล้วเสียลงไปครับ เกือบได้นะ มาเราเกิดแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้า test รีวิว เข้าได้เฉพาะที่เราเข้าได้นะครับเรารับไหวไม่ได้เวทบัฟแดงเลยเกมนี้ ไหลไปก่อนนะป้อมกลางผมไม่อยากให้แตกเท่าไหร่ รวยครับ ถือว่าตายไปเสีย timing ไปก็ยังรวยอยู่
ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่ความขี้ขลาดต่างหากที่น่ากลัว
โอเคเสียติ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
วาย carry อยู่วี carry เขาอยู่วี เคลียร์หนึ่งทีครับ แล้วก็อาจจะไปเล่นกับเพื่อนเลยเพราะคิวเราช้าจัดเลยนะครับโอ้โห ต้องกดครับไม่กดนี้ มันเข้าแม็กแน่เรือทรงละ เดินไล่เลยครับ โอเคอยู่เกมนี้ ไม่ได้คู่กันบ่อยนะฟอร์เรนกับสกัด มาช่วยรับเลนกันบ่อยนะ ถ้าเป็นตัวที่โบ๊บารอนเหมือนชนะในเลนแบบ ชนะเลยอาจจะง่ายกว่านี้ อาจจะเข้าป่าง่ายนะครับ
Ally has been defeated.
1 2ตาย เสร็จโจแล้วตอนนี้ เสร็จโจแล้วตอนนี้ เสร็จโจแล้วหูแรง โอ้แล้วเป็นสายป่าก็แรงครับแต่เป็นสะใจจัด แต่นี่ โอ้ อุ้ย ไม่อยากจะเชื่อมันแรงขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อ ตีฟอร์เรนไม่เข้าเลยวะ แต่ตัวบางๆคือแรงเลยนะครับ อันแน่เจ๊ผมขึ้นเอาโพคลิปเนี่ย ตามสติ ดาบอโพคาลิปนะครับ จะทับกับโลกิเคิร์ด ขึ้นเลย แล้วก็เจาะเกาะครับ ซอริงอล่า ตรงนี้เราได้เจาะแล้วก็ได้ถึกด้วยครับ จะโดนไหมนี่ เล่นมาตั้งนาน เพื่อนเพิ่งจะเห็นสเปล ไหวปะวะ เชี่ยไปข้าม ทีเดียว โอ้มันครึ่งหลอด แล้วเงินผมอย่างเยอะเพ ไม่ได้ออกกันซีซีด้วยเอ้ยไม่ได้ออกกันเวทด้วยอะไรวะน่ะ ตัวแม่งเทพเจ้าจริงวะฟอราติโล อ่ะ
An enemy has been defeated.
อย่างนี้ไล่ครับไล่ครับ มาเป็นสวนมาเป็นไล่
กำลังไประวัง Dark Slayer
เสียงพันดิกันตุบตับเฮ้ยเรามีพันดิเพื่อนไม่ต้องห่วง แต่ว่าผมลาดไม่ค่อยแม่นนะครับ เย้ เอาละปล่อยล่างเลยครับพี่ชาย
ออกมาแล้ว
หาจบครับ เล่นมานานเพื่อนบอกว่าแย่งป่ากันเหรอวะ หรือแย่งป่าคนต่างข้ามนี่ รวยอย่างจัดครับ ต่อให้ ต่อก็ให้ ต่อก็ให้ ชาร์จ ชาร์จ ลูมัน ดูมัน
Double kill.
โอ้โหแล้วจบอย่างรวดเร็วครับ มากับดาบของเวียดนามนี่เขาไปเล่นมา วันนั้นผมว่าเฮ้ย เออว่ะ ทำไมกูคิดไม่ได้วะ นี่หัวร้อน เปลี่ยนจากหัวร้อนนะครับกลายเป็นโลกิเคิร์สดาบฟาร์มแทนแล้วก็รวยในเลนด้วยแล้วก็พวก EXP อ่ะ เราจะเลเวลไวนะครับอันนี้มันเป็นเกมที่ตัวเลนเนี่ยเรารับค่อนข้างลำบากกับฟอเรนติโนมันจะมี true damage 3ตัวเลยในเกมนี้ถ้าเกมอื่นเดี๋ยวลองดูว่าถ้าตัวมันจะชนะเนี่ย ทั้งเลนนู้นเลนนี้นะมันจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้ก็ Bolt Baron สายเวียดนามที่เขาเล่นกันนะฮะ